เรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์วันนี้มีความคืบหน้านะครับ เมื่อทางการไทยได้คุมตัว เฉอจื้อเจียง ส่งกลับประเทศจีนวันนี้ ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบได้คุมตัวเฉอจื้อเจียง เจ้าพ่อเว็บพนันและสแกมเมอร์รายใหญ่จากเมืองชเวก๊กโกประเทศเมียนมา นำตัวมาจากเรือนจำกลางคลองเปรมมาที่สนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อส่งตัวกลับประเทศจีนตามคำสั่งของศาลอุทธรณ์ นักข่าวได้พยายามสอบถามเฉอจื้อเจียงว่ามีอะไรจะพูดไหมรู้สึกอย่างไร แต่ว่าเจ้าตัวไม่ตอบนะครับ และมีสีหน้าเรียบเฉยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชได้เปิดเผยว่าเรื่องนี้เป็นความร่วมมือระหว่างไทยกับจีน โดยทางการจีนได้ขอตัวผู้ต้องหารายสำคัญรายนี้ มายังทางการไทย ซึ่งเราก็พร้อมให้ความร่วมมือ และจีนยังให้ความเชื่อมั่นในการยกระดับการปราบปรามสแกมเมอร์ร่วมกับไทยด้วย เมื่อเฉอจื้อเจียงกลับไปถึงจีนก็จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของทางจีน อย่างไรก็ตามจนถึงวันนี้ครับเฉอจื้อเจียงยังคงปฏิเสธนะฮะว่าตัวเขาเนี่ยไม่รู้เรื่องสแกมเมอร์เลย แต่จากข้อมูลของทางการไทยพบว่านายคนนี้เป็นผู้สร้างชเวก๊กโก สร้างคาสิโน ทั้งออกแบบ on ground และออนไลน์ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้จ้างทนายความร้องต่อศาลนะครับ เพื่อที่จะต่อสู้คดีและไม่อยากกลับไปสู้คดีที่เมืองจีน โดยในวันพรุ่งนี้ครับพลตำรวจโทจิรภพจะเดินทางไปที่ประเทศจีนด้วย เพื่อประชุมหาแนวทางในการร่วมกันปราบปรามสแกมเมอร์ครับ